โรงเรียนจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัยคือชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นคือชั้นม สาม ครับ นวัตกรรมจากลำปลายมาศเอามาใช้นี่ก็สามตัวหลักเลยก็ปรากฏชัดนะครับตัวแรกเลยที่เปลี่ยนก็คือ เรื่องครูครับคุณครูรู้เข้าใจและมีทักษะในการใช้จิตวิทยาเชิงบวก หรือการสร้างวินัยเชิงบวกให้กับเด็กอยู่ตลอดเวลาความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับเด็ก การรู้ตัวเองการรู้จักอดทนรอคอยสิ่งเหล่านี้ดูเหมือนเขามีความสุขมากขึ้นอัตราการขาดเรียนลดลงครูกับเด็กใกล้ชิดกันมากขึ้นครูรักเด็กเด็กก็รักครูผู้ปกครองก็จะมีทัศนคติที่ดีต่อโรงเรียนนะครับ
การปรับปรุงการเรียนการสอนค่ะ ก็ดีนะคะ เพราะว่าเด็กๆตอนนี้กำลังสอน ทำจิตศึกษา แล้วเขาก็มีสมาธิ แล้วเขาก็คิดได้ทำได้เอง
มีความเปลี่ยนแปลงของนิสัยของเด็กแบบชอบสนใจเรียนรู้ เห็นอะไรก็อยากทำ ทำกิจกรรม จิตศึกษา ร้องเพลงทำอะไรกับเด็กๆร่วมกับลูกกับผู้ปกครอง ช่วยคุณครูกวาดถนนทาสีถนน รู้สึกดีใจภูมิใจแล้วก็สนุกกับเด็กๆจ้ะ
ถึงเวลาประมาณเริ่ม เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีเริ่มมีพี่ๆนักเรียนมาโรงเรียน ทีนี้ก็จะได้ดูแล ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยแถวๆหน้าห้องเรียน พอ เจ็ดโมงห้าสิบห้า ทุกคนจะไปเข้าแถว โดยที่พี่ๆก็จะเดินอย่างเป็นระเบียบไปจนถึงหน้าเสาธง บริเวณที่เราจะจัดกิจกรรมเริ่มต้นวันดีๆที่มีความหมาย โดยที่ไม่ต้องมีสัญญาณออด ไม่ต้องมีเสียงระฆัง ไม่ต้องมีการประกาศไมค์เสียงดังๆ ทุกคนจะรู้แล้วทีนี้ก็ทำกิจกรรมตรงนั้นใช้เวลาสั้นๆ ไม่เกิน ยี่สิบ นาทีก็จะเสร็จ ตอนเช้าวิถีของน้องๆอนุบาล ก็จะไปสำรวจธรรมชาติก่อน ถึงเวลา เก้านาฬิกา น้องๆอนุบาลก็จะกลับมาที่ห้องเรียน เพื่อที่จะมาทำกิจกรรมจิตศึกษา คิดว่าการจัดการเรียนการสอนของเราอย่างเช่นจิตศึกษา เป็นการพัฒนาจิตใจของเขา คือมันอยู่ข้างใน เราพาเขาทำกิจกรรมจิตศึกษา เขาก็จะได้ผ่อนคลาย เขาจะรู้จักรัก รักสิ่งของที่เขาทำ เขาจะช่วยดูแลค่ะ เขาเห็นคุณค่าอย่างเช่นสี เขาก็รู้ว่าการที่เรามาอยู่ร่วมกันกับคนอื่น เราไม่ได้มีคนเดียว เขาก็จะรอเป็น
จากที่โรงเรียนของเราจัดการศึกษาแบบใหม่ก็ มีการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นในโรงเรียน มันทำให้เราไม่เครียดแล้วก็ทำทุกอย่างให้เป็นเรื่องสบาย ๆ หมดเลยค่ะ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับคุณครู คุณครูทุกคนเมื่อก่อนนะคะ ถ้าไม่ส่งการบ้าน ถ้าไม่โดนหักคะแนนก็โดนไม้เรียวค่ะ แต่เดี๋ยวนี้คุณครูจะใช้วิธีการแนะนำมากกว่า รู้สึกว่าคุณครูจะใจดีขึ้นค่ะ แล้วก็พูดจาเสียงเบาลง ไม่ดุ แต่เป็นกลับเป็นชมเชยแทนค่ะ
การจัดการเรียนรู้แบบ พี บี แอล นะคะ ก็คือการใช้ปัญหาเป็นฐาน ซึ่งแต่ก่อนจริงๆเราเรียกว่าโครงงาน โดยปกติแล้วคุณครูจะทำเทอมละครั้ง แต่ตอนนี้ก็คือเข้าไปอยู่ในกระบวนการทุกๆวัน โดยเราจัดเป็น สี่ quarter ด้วยกันนะคะ กระบวนการ สำคัญจริงๆก็คือ การสร้างปัญหา เมื่อมีปัญหาเด็กๆจะอยากรู้ปัญหา ปัญหานี้มาจากการใช้คำถามของคุณครูเป็นหลักโดยกิจกรรมผ่านเครื่องมือคิดที่หลากหลายนะคะ การใช้เครื่องมือคิดตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ ทำให้เด็กเป็นคนที่อยากจะเป็นนักสืบค้น อยากจะรู้เรื่องราวด้วยตัวของตัวเอง โดยที่คุณครูเนี่ยจะเป็นแค่ผู้อำนวยการ เป็นแค่ที่ปรึกษา ทีนี้เมื่อเด็กได้รับการเรียนรู้ด้วยตัวเอง เขาจะเกิดกระบวนการแก้ไขปัญหา ที่สำคัญที่สุดก็คือ พี บี แอล จะเป็น Active Learning เมื่อเด็กๆได้ได้ลงมือกระทำเด็กๆจะเกิดการเรียนรู้ที่ยาวนานขึ้นนะคะ ตัวคุณครูก็คือจะเกิดการ Active Learning ไปกับเด็กเหมือนกัน ความสำเร็จที่เห็นชัดๆจาก พี บี แอล ก็คือเด็กกล้าขึ้นนะคะ กล้าที่จะเรียนรู้ไม่กลัวนอกกรอบ
โรงเรียนก็วางแบบวางวิถีให้คุณครูได้ปฏิบัติ เวลาครูมีปัญหาอะไร คุณครูอยากจะพัฒนาเรื่องอะไร คุณครูไม่เข้าใจอะไร คุณครูของเราก็จะ นำสิ่งเหล่านี้มาพูดมาคุยกันในวงวิชาชีพของเรา ซึ่งเราเรียกกันว่าวง พี แอล ซี เนี่ยโดยเรากำหนดออกเป็นสายชั้นเป็นช่วงชั้น เราพอใจในสิ่งที่เราทำจากนวัตกรรมของลำปลายมาศทั้งสามตัวที่เราเอามาใช้พร้อมกันเลย พวกเรามาลงมือทำนะปรากฏว่ามันก็เดินได้ไปด้วยดี นะทั้งนี้ทั้งนั้นผมคิดว่ามันมาจากจิตใจของคุณครูที่อยากจะเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว ซึ่งผมคิดว่าเขาพอใจ เพราะฉะนั้นเราจึงขับเคลื่อนการจัดการศึกษาของโรงเรียนที่นี่ ด้วยนวัตกรรมเหล่านี้มาได้ด้วยดี